สวัสดีค่ะสาวลั่นพามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เดินนิดนึงค่ะลงคลิปสั้นๆนะคะ อากาศค่ะขอโทษเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ร่มรื่น พามาชมบรรยากาศนะคะนี่ค่ะร่มรื่นค่ะ ดอกอะไรไม่รู้ค่ะนี่สวยๆนี่ค่ะ สวยค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะเดินมาเจอ อันนี้ นี่คือแอปเปิลป่านะคะที่เป็นลูกเขียวๆหน่อยๆนะคะ เวลานั้นก็จะดกเต็มนี่แหละค่ะ เก็บไปดองค่ะ ไม่มีใครหวงค่ะแบบนี้จ้ะ พอล่วงคนก็มาเก็บค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ในป่าแล้วค่ะสาวงามในป่าแล้ว สาวแล้วนำมาฝากค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ คนเยอะเมื่อกี้สาวลั่นก็เลย นี่ปิดเสียงไว้ คลองน้ำเริ่มน้ำจะคุ้นแล้วค่ะ ตอนตกใหม่ๆก็จะขี่ ใสเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ใสเลยค่ะ นี่ค่ะ สาวกำลังฝากนี่ที่สาวลั่นเคยถ่าย เป็นน้ำไหล ที่ใสนะคะ ก็คืออีกฟากหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้ขุ่นแล้วค่ะ ขุ่นแล้ว แต่ขุ่นแต่นี่ค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ขุ่นค่ะที่ไหลออกไม่ขุ่น คือตรงนี้ขุ่น ฟังละเพื่อนดีค่ะเสียงน้ำ